อ่ะทีนี้ผมสรุปให้นะครับผมสรุปให้นะครับในแต่ละส่วนทำอะไรนะครับในส่วนของ C นะครับคอนเทนต์คุณต้องดีนะครับโดนใจกลุ่มเป้าหมายนะครับโฆษณาคุณต้องแม่นนะฮะโฆษณาต้องแม่นด้วยนะครับอันนี้ต้องทำนะครับมันการสร้าง awareness นะครับ ต่อไปครับในฝั่งของการ search นะครับคอนเทนต์ต้องดีเนาะและโดนใจนะครับและที่สำคัญก็คือต้องเข้าใจความต้องการของ Google ด้วยนะครับว่า Google เขามีความต้องการอะไรยังไงนะครับและ point สำคัญครับนี่คือการทำธุรกิจจริงๆนะครับเราก็ต้องเตรียมงบประมาณในเรื่องของการทำโฆษณา ในเรื่องของการทำ ad ในแต่ละแพลตฟอร์มด้วยนะครับ ต่อไปครับในส่วนของการช็อปนะครับสินค้านะครับบนแพลตฟอร์มพวกนี้ครับอาจจะมีความแตกต่างนะครับเพราะแน่นอนครับสินค้าใน Marketplace มันมีเยอะมันก็ต้องมีความแตกต่างนะครับอาจจะเป็นแม้เป็นสินค้าประเภทเดียวกันนะครับถ่ายรูปให้มีความแตกต่างนะครับนำเสนอทำ sales page ให้มีความแตกต่างนะครับนี่ก็ความแตกต่างที่มันสร้างได้นะครับคอนเทนต์ต้องดีนะครับสร้าง sales page ที่น่าสนใจนะครับคำค้นหาก็ต้องมีการวาง keyword ด้วยนะครับและแต่ในในแต่ละแพลตฟอร์มของ Marketplace นะครับมันก็มีเรื่องราวการลงโฆษณานะครับไปเรียนรู้ตรงนี้เพิ่มนะครับไปทำความเข้าใจเพิ่มนะครับและอย่างที่บอกเนาะผมก็จะว่าในในโครงการนี้นะครับในเรื่องของการที่จะบ่มเพาะนะครับท่านที่ลงทะเบียนไว้แล้วนะครับผมคิดว่ามีโอกาสที่จะบ่มเพาะและมีโอกาสไปเรียนรู้เพิ่มเติมในเชิงลึกนะครับ อ่านั่นในเรื่องของการช็อปนะครับและส่วนของการทำ service นะครับทำ service นะครับ ก็เป็นเรื่องของการทำ ซี อาร์ เอ็ม การแชทนะครับสิ่งจำเป็นนะฮะผมใช้คำว่าสิ่งจำเป็นที่เราจะแข่งขันและเอาชนะคู่แข่งได้ก็คือการเก็บข้อมูลลูกค้าอย่างเป็นระบบนะครับตอนนี้เราเก็บข้อมูลลูกค้าไม่เป็นระบบนะครับ ลำบากแล้วนะครับเออลำบากแล้วเราไม่มีข้อมูลว่าลูกค้าเขาซื้อไปเมื่อไหร่ ซื้อไปอะไรไปบ้างนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะทำ repeat order นะครับให้ก็เกิดการซื้อซ้ำได้นะครับ ผมยกตัวอย่างนะมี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 อ่ามีการท่านหนึ่งนะครับเขาก็ทักไลน์มาคุย อ่าอยากจะ ดูแลลูกค้าเก่าอยากจะเพิ่มลูกเพิ่มยอดขายจากลูกค้าเก่าทำได้ยังไงนะครับ ผมก็ถามไปว่าเออพี่มีวิธีการเก็บลูกค้ายังไงและพี่จะรู้ได้ไงว่าคนไหนคือลูกค้าเก่านะครับ คำตอบตอบมาเนี่ยผมหงายหลังเลยนะนะครับเขาบอกว่าลูกค้าเก่าเนี่ยเขาจะรู้ได้ยังไงก็คือก็ต่อเมื่อคนคนนั้นมาซื้อที่ร้านแล้วก็บอกนี่แหละลูกค้าเก่า เอออย่างเงี้ยมันมันมันไม่ได้นะครับในเชิงของการทำธุรกิจในยุคปัจจุบันนะครับท่านต้องคิดแบบดิจิตอลท่านต้องคิดแบบแพลตฟอร์มไม่ไม่ต้องรอให้ลูกค้ามาที่ร้านเราแล้วเราถึงจะขายได้แต่ถ้าวันนี้เรามีสินค้าใหม่มีบริการอะไรใหม่ๆถ้าเรามีการเก็บข้อมูลลูกค้าที่ดีพอนะครับ ส่งอีเมลได้ไหมยกหูโทรได้ไหมนะครับ ทำในเรื่องของ retargeting broadcast ไปทาง ไลน์ นะครับ ไลน์ โอ เอ นะครับหรือเป็นเรื่องของ Facebook ได้ไหมนะครับองค์กรใหญ่ๆเขาใช้วิธีการในการที่จะทำ repeat order นะครับใช้วิธีการง่ายๆมากนะครับหนึ่งก็คือมีข้อมูลลูกค้าแล้วลูกค้าคนนี้เขาซื้ออะไรไปเมื่อไหร่นะครับเมื่อใกล้ถึงวันเขายกหูใช้คำวิธียกหูเลยนะฮะเออถ้าท่านสังเกตนะที่เป็นกลุ่มพวกทีวีช้อปปิ้งต่างๆใช้วิธีนี้อย่างนั้นอย่างอย่างนี้ทั้งนั้นเลยนะครับอืมมันจริงๆแล้วเนี่ยเราในเชิงของ เอส เอ็ม อี นะครับเราเรียนรู้วิธีการนี้ได้นะครับเรารู้แนวทางอย่างนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลลูกค้าท่านเก็บนะครับถ้าท่านยังไม่ได้เก็บนะครับ โลก กำลังจะทำลายธุรกิจท่านอย่างแน่นอนนะครับแต่เรียนรู้ว่าวิธีเก็บอะไรไงมีเครื่องไม้เครื่องมือยังไงนะครับลองเข้ามาดูในโครงการนะครับผมเชื่อว่าตรงนี้มีเครื่องไม้เครื่องมือที่น่าจะเหมาะสมกับท่านด้วยนะครับ ตอบสนองให้ไวนะครับสร้างสายสัมพันธ์กับลูกค้าผู้เล่นได้นะครับบอกต่อสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อเนื่องนะครับคิดเสมอนะครับอ่าคิดเสมอนะครับไม่ว่าลูกค้าเขาจะซื้อหรือไม่ซื้อนะผมใช้คำว่าซื้อหรือไม่ซื้อเราเราอาจจะโฟกัสถ้าแบ่งน้ำหนักนะโอเคคนที่ซื้อแล้วเราจะให้ priority อันนึงนะครับแต่คนที่ไม่ซื้อเนี่ยเราไม่ให้ priority เลยไม่ได้นะครับเพราะวันหนึ่งเขาถ้าเราสร้างสายสัมพันธ์ดีๆนะครับมีอะไรใหม่ๆมีข้อมูลข้อมูลมีอะไรที่เป็นประโยชน์เขาส่งไปให้เขาเรื่อยๆนะครับน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันกร่อนนะครับ วันหนึ่งเขาจะกลับกลายมาเป็นลูกค้าของเราก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าบนพื้นฐานนะเราต้องมีข้อมูลนะถ้าไม่มีข้อมูลเราทำเรื่องราวอย่างนี้ไม่ได้นะครับเนี้ย อันนี้อันนี้ครับเป็นปัญหาที่ เอส เอ็ม อี เป็นปัญหาใหญ่ถึงทำเรื่องของ ซี อาร์ เอ็ม ไม่ได้ทำเรื่องของ Service ไม่ได้ทำเรื่องของการทำ ขายนะครับในยิ่งในภาวะวิกฤตชนี้นะครับยิ่งในภาวะวิกฤตชนี้คนที่มีฐานข้อมูลลูกค้าเก่าเขายังพออยู่ได้นะผมใช้คำว่าพออยู่ได้นะเพราะว่าเขาสามารถสร้างสายสัมพันธ์กับลูกค้าโอเคอาจจะเก็บคนโน้นคนนี้นิดคนนี้หน่อยนะครับเมื่อมาทำให้ธุรกิจรันต่อแต่คนที่ไม่มีฐานข้อมูลลูกค้าเนี่ยแบงค์เลยนะครับไปลำบากเลยนะครับนะวันก็ประมาณนี้นะครับว่าสิ่งที่ท่านจำเป็นต้องทำก็เก็บข้อมูลลูกค้าหาเครื่องไม้เครื่องมือในการเก็บข้อมูลลูกค้าอย่างเป็นระบบนะครับ